เรียบร้อยตายสองครับ อย่าดิ้นอย่าดิ้นอย่าดิ้น ใจเย็นใจเย็น เบาเบา ทางมันลื่นครับ โอ้โห โอ้โหทางลื่นจัด โอ้ เอาสโลเขียว เอ้ย โอ้ จริงๆงานนี้ไม่ถ้าฝนไม่ตกนะครับแบบ สบายเลยอะ เจอพายุเล่นงานครับ ทำให้งานยากไปเลย เอา ไป โอ้ โอ้ หนักครับงานนี้ โอ้ โอ้โอ้ โอ้โห บอกเลยว่า ไม่คันไหนก็คันไหนครับงานนี้เจ็บตัว เอา รอดไหมรอดไหม เอ้ย เอาเรียบร้อย <laughs> เฮ้ยไม่ต้องดิ้น เดี๋ยวแมคโครไปดันให้ ไปทางไหนก็ไม่รอดครับ โอ้ หมดทางไปแล้ว คันนี้เพลากลางขาดครับน็อตขาดหมดเลยเดี๋ยวพาไปชม ยกยก ยก นี่ครับขาดหมดเลยครับ เพลาข้างไม่ขาดครับ โอ้มาวันแรกได้คันเนี้ย มาคันแรกเรียบร้อยเลย เชื่อไหมรถผมเคยเป็นแบบนี้แหละ แต่ของผมบิดขาดเพลากลางเลยน็อตไม่ขาดบิดขาดหมดเลยครับ สุดยอดเลยครับ คนยิง พี่โน่ โอเค เกาะเลยเกาะเลย มาวันแรกได้เรื่องเลยเนาะ
วันแรกเอาเรื่องเลย
โอ้
โอ้ย
อะไรเนี่ย
วันแรกเอาแท้
เนี่ยต้องเอ้ยเรียกอะไรคลองเลยอะไร มาเกาะนี่เลย นั่นแหละ เอา จะลากไปไม่เพลาเดียว โอ้ หมดยางดินหมดยาง โอ้ งานนี้ มุนอุ้ยปุ้ย เดี๋ยวเกาะข้างหลังดีกว่ามันจะแรงกว่ามั้ง เรียบร้อยครับ ลาก <laughs> โอ้ย ไหวบ่ไหวบ่ไหวบ่ ไหวบ่ไหวบ่ โอ้ เกือบไม่รอดครับ ไปตรงไหนไปตรงไหน เรียบร้อยเรียบร้อย ลากไปส่งถึงที่ครับ นี่คือการใช้งานรถไถที่ถูกต้องนะครับ คือรถไถอ่ะเขาไว้มีลากจูงครับ ไม่ได้มีดันดินนะ อันนี้คือการใช้งานที่ถูกต้องเลยนะ อันนี้ลากจูงของแท้ครับ ใช้งานถูกประเภท <laughs> แล้วลากมาส่งถึงข้างบนเลย ไปจอดที่ปลอดภัยครับไม่เกะกะเขา เจมน่าจะยืนงงเลย ว่าเป็นไรวะทำไมได้ลากมาวะ เอางงเอางง เป็นอย่างนอกเนี่ย ส่งหนึ่งที่200นะ
ร้อยเหรอ
200ค่าลากอ่ะ <laughs> ฮะ น็อตเพลากลางขาด นี่เอาไว้ตรงนั้นเลย เขามีแต่เพลาข้างขาดอันนี้น็อตเพลากลางขาดหมดเลย เฮ้ยได้เอามาล่ะ
โอ้ดีแล้วเราเป่ากลาง
ไอ้ฝนจะมาอีกแล้ว โอ้เละตุ้มเป๊ะเลยเจมเอ้ย มันอมน้ำหมดแล้วอะ ไปตรงไหนก็ ติด มันน่วมหมดเลย โอ้ยากอยู่
ยาก
ยากเลยอะ ไปซื้อน็อตเพลาข้างเลย ไอ้น็อตเพลากลางตัวละ35 บาท ตามไปเสิร์ช กี่ตัว8ตัว8 2 6 8 3 24 300 บาท ขาดหมดทั้งหน้าหลังเลยเนาะ
ขาดแค่หน้า
อ๋อขาดข้างหน้าวะ
ขาดหน้า
ข้างหลังอะ ข้างหลังยังดีไหม
ข้างหลังได้ครับ
อ๋อ เอา โอ้วิ่งยากอยู่ วิ่งยากเนาะ
ยากอยู่ครับ
<laughs>
มันใกล้อยู่แต่มัน
ฝนมันตกติดกันกี่วันวะเจมส์3 วันอะแล้วมันอมน้ำหมดเลยทีนี้ชุ่มหมดเลยอะ
ไปลอยไหนก็ติด
หนีไปทางไหนก็ไม่ไหว ขนาดดินทรายอะแต่ มันน่วมหมดแล้ว เดี๋ยวไปดูทางเขาก่อน